สวัสดีครับช่างกวางอีกแล้วนะครับช่างกวางวันนี้มาที่จังหวัดขอนแก่นครับ อำเภอหนองสองห้องนะครับวันนี้จะมาส่งบ้านของคุณแม่สมจิตนะครับผม ตอนนี้ก็เซ็ตหมดเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นบ้านทรงฮิตทรงเดิมของเราครับผมตั้งแต่หลังคานะครับหลังคาเราใช้เป็นของ SCG นะครับเป็นของ SCG ด้านบนหลังคาแล้วก็มาเป็นฝ้าด้านล่างนี่เป็นสมาร์ทบอร์ดครับสมาร์ทบอร์ดบางหลังก็จะใช้ตัวรูทั้งหมดเลยแต่บางหลังก็เป็นรูตามมุมครับผมแล้วแต่ทั้งเจ้าของบ้านเขาชอบครับ อันนี้ก็ติดมีไฟดาวไล่หน้าบ้านให้นะครับเป็นทั้งหมด5ดวงครับผมดาวไล่เพื่อส่องแสงสว่างขึ้นมา ตอนกลางคืนครับจะได้เห็นหน้าบ้านได้ชัดเจนครับผมส่วนตัวรอบบ้านนะครับจะตกแต่งด้วยบัว8เซนนะครับผม บัว8เซนทั้งหมดอ้อมบ้านตามขอบหน้าต่างตามสเกิร์ตข้างล่างแล้วก็มีหินจิ๊กซอว์7ชั้น สีดำตกแต่งเพื่อด้วยความสวยงามครับผมเสาตัวนี้ครับเสาตัวนี้ก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นทากันเปื้อนแล้วก็ส่วนตัวขอบเสานี่สีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง สีเข้มขึ้นมานิดนึงเพื่อตัดกับตัวบ้านครับให้มีมิติออกมาอีกทีนึงครับผม หน้าต่างตรงนี้อลูมิเนียมสีดำนะครับกระจก5มิลอลูมิเนียม1มิลเต็มครับผมสีดำ สวยสดใสครับผมส่วนคางประตูเนี่ยก็จะเป็น ไม้ฝาเชื้อราครับปรุด้วยไม้ฝาเชื้อราเราทาสีของไม้ซักนิดหน่อยครับผมสีเป็นสีไม้ซักระเบียงของเรานี่เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลส ออกมาเป็นกันตกนะครับสวยงามครับเราส่วนเสา ปรุด้วยหินจิ๊กซอว์7ชั้นสีดำ แล้วก็มีบัว2ชั้นด้านล่างด้านบนมีชั้นหนึ่งทาสีขาวตัดกับสีดำออกมาได้สวยงามครับผมบันไดครับ ความสูงจะเป็น75เซนนะครับบันไดจะ5ขั้นส่วนด้านข้างนี่ครับ ด้านข้างจะมีที่พักอาจจะเอาไว้นั่งใส่รองเท้าหรือว่าอาจจะตั้งเป็นกระถางดอกไม้หรืออาจจะเป็นปีเสีย มาวางไว้เพื่อเป็นมงคลแก่บ้านก็ได้ครับการเทพื้นรอบบ้านเหมือนกันครับเทพื้นให้1เมตรรอบบ้านนะครับ เทพื้นให้1เมตรรอบบ้านด้านซ้ายออกมานะครับปกติตรงนี้จะเป็นกันตกเนาะสแตนเลสกันตกแต่ว่าที่นี่เจ้าของบ้านเพิ่มเติม มานั่งออกมาเพื่อจะได้นั่งหน้าบ้านรับลมชมวิวหรือนั่งกินกาแฟกันตอนเช้านะครับครับผมส่วนด้านซ้ายของบ้านนะครับก็จะตกแต่งด้วยเจ้าของบ้านเลือกที่จะตกแต่งด้วยรูปปลานะครับอาจจะมีรูปหลายอย่างมีรูปช่างรูปม้ารูปเรือรูปอะไรมีหลายอย่างครับตรงนี้เจ้าของบ้านสามารถเลือกเข้ามาได้แต่ว่าตอนนี้ช่างกวางหมดโปรโมชั่นตัวนี้แล้วนะครับถ้าลูกค้าต้องการที่จะใส่ก็คือสั่งมาเองหรือว่าให้ช่างกวางสั่งมาให้แล้วก็มาติดตั้งให้ได้ครับผมส่วนด้านบนขึ้นไปนะครับด้านบนขึ้นไปก็จะเป็นไฟกิ่งครับไฟกิ่งทั้งหมด มีอยู่ 1 2 3 4 5 5 ดวงเพิ่มแสงสว่างในเวลากลางคืนครับผม ออกมาจะเป็นไฟออกสี warm นะครับ สี warm warm หน่อยโอเคครับเดี๋ยวช่างกวางพาไปดูด้านในครับผม ครับผมไปดูทางเข้าประตูด้านในนะครับ อันนี้เจ้าของบ้านสั่งมาเองนะครับ สั่งมาจากอยุธยาครับ ดูลงตัวมากเลยครับ เข้ามาปั๊บผมมองดูผมกระตะลึงคือกันนี่ ตะลึงอย่างคักเลยว่าอู้ทำไมเข้ากันกับบ้านทรงนี้แท้สวยแท้งามแท้สั่งมาได้ยังไงกระจกก็งาม ดูสีผิวของประตูนี่อู้อย่างงามเลยครับนี่ ถ้าเลือกเป็นไปได้บ้านเจ้าของนี่จะนี่แหละเล็งไว้แล้วนี่ผมเล็งไว้แล้ว อย่างงามเลยครับนี่ แต่ว่าเรื่องราคานี่ต้องถามเจ้าของบ้านอีกทีครับบานประตูนี่เท่าไรครับผมด้านบนฝ้านี่ครับ ก็จะติดไฟให้อย่างสวยเลยนี่ เป็นโคมไฟอย่างงามเลย ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ2เมตร50คูณ6เมตร50ครับผมสวยงามครับ ปะพาเข้ามาดูด้านใน ประตูแบบแน่นเปี้ยเลยครับนี่ ประตูอย่างแน่นเลย สวยงาม แน่นเปี้ยเลย เข้ามาดูครับด้านในครับผม เจ้าของบ้านจัดใหญ่อลังการเลยไฟครับ มองไฟจากด้านบนก่อนเนาะนี่ครับ ไฟจากด้านบน ดูด้านบนครับ เป็นฝ้าสองชั้นนะครับ ฝ้าซ่อนไฟสองชั้น อันนี้ก็สวยงาม ด้านใน แล้วก็ส่วนไฟโคมไฟนี่เจ้าของบ้านเพิ่มเติมเงินเอาใหญ่มากเลยครับอ่ะเข้ามาดูครับผม เป็นห้องโถงเป็นตัวทีนะครับ ออกซ้ายขวาแล้วก็เข้ามาข้างในครับ ตรงนี้อาจจะเป็นที่นั่งเล่นไว้ดูทีวี นั่งดูทีวี หรือว่าเป็นมุมที่ว่าเรานั่งกินข้าวก็ได้ครับ สวยงาม ส่วนห้องครัวเข้ามาปั๊บจะพาไปดูห้องครัวก่อนเลยแล้วค่อยพาไปดูห้องนอนปะไปดูพาจันกวางพาไปดูปะมาดูห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวตกแต่งผนังด้วยสีเทา ตัดลายด้วยสีดำช่างกวางแบบตัดลายให้อู้มันต้องมีอะไรนะถ้าเทาเกินไปมันจะมองไปไม่สะดุดตาหนึ่งก็เลย ได้กระเบื้องสีลายดำๆออกมาตัดให้พอดีเลยมองดูเข้ากันกับประตูบานสิ่งสีดำขึ้นมาเป็นสีดำเป็น step step เราก็ตัดด้วยขอบพวกคิ้วเป็นสีขาวเหมือนบัวเลยครับเหมือนบัวเปี้ยเลยงามครับผมด้านบนก็จะเป็นไฟที่ว่าย่อยออกมานะครับ ไฟย่อยออกมาห้องครัวนี่โอ้ทำไมมีสีสันขึ้นก็จะได้ไม่เบื่อทำกับเขาไปดึงโอ้มองไปก็ดูแบบวินเทจวินเทจนิดนึงครับผม ถ้ามาทางนี้เราก็พาไปดูบันไดหลังบ้านเลยก่อนเข้าไปดูในครัวมา อันนี้ประตูเนาะประตูดูทางนี้ ประตูนี่เป็นประตูภายนอก ทนแดดทนฝนครับ ทนแดดทนฝนข้างหลังนี่ก็ทำเป็นสแตนเลสให้สวยครับ มีราวบันไดลงไป ครับผมสวยงามบันไดหาขั้นคือกัน เข้ามาห้องนอนแรกนะครับห้องนอนแรกมาดูห้องนอนแรกโอ้ห้องนอนแรกติดแอร์แล้ว นี่ครับช่างกวางแถมแอร์ให้เครื่องนึงนะครับนี่ติดแอร์แล้วเป็นไฟซ่อนฝ้านะครับช่างกวางตอนนี้เป็นโปรโมชั่นให้นะครับปกติจะให้ฝ้าหลุมเนี่ยแค่จุดเดียวแต่นี่โปรโมชั่นอยู่ภายในปีนี้ไม่มีโปรโมชั่นนั้นแล้วครับผม ห้องขนาดเนี่ย เป็นห้อง3เมตรคูณ3เมตร50ครับผมกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนครับขนาด60คูณ60ครับผมตั้งแต่พื้นบ้านทั้งหมดเลย มาเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องที่2ห้องที่2จะใหญ่กว่านิดนึงครับใหญ่กว่าก็ พอดีครับอันนี้กว้างขวาง เป็นขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50ครับผม สวยงามคือกันกระเบื้องก็เหมือนกันเลยครับเป็นลายหินอ่อนครับผมขนาด60คูณ60แล้วก็รอบบ้านนะครับมีบัวกันเปื้อนให้หมดเลย ครับตัดสีสันเป็นบัวให้หมดเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูห้องนอนที่3นะครับเป็น ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมอันนี้เจ้าของบ้านเป็นคนแต่งลายเองนะครับเลือกรูปแบบว่าถ้ากวางเอาแบบโทนแบบนี้แหละแต่ไม่ได้เน้นมากว่าจะเอาตามแบบเลยอะไรเลยผมก็เลยตกแต่งให้เป็นแบบนี้ครับครับขอดูครับตกแต่งเป็นลาย ครับผมเป็นช่องมีช่องวางสบู่ครับ นิดหน่อยครับผมโอเคครับแล้วเข้ามาดูห้องนอนที่3ครับผมเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวครับผมอันนี้ก็เหมือนกันครับเฉพาะตัวห้องนอนนี่ก็3เมตร50คูณ3เมตร50บวกกับห้องน้ำไปแล้วตกไปประมาณ5เมตรครับ5เมตรคูณ3เมตร50ทั้งหมดเลยดูไฟด้านบนก็เหมือนกันครับ สวยงามมีห้องน้ำก็ครับผมไปดูห้องน้ำก็ตกแต่งสไตล์เดียวกันเจ้าของบ้านก็เลือกมาเองครับ พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องเป็นกระเบื้องดินเผานะครับแต่ว่า step มี2 step ฝั่งนู้นก็เป็นพื้นเปียกครับผมอันนี้ก็จะสูงกว่านิดนึงครับผม นี่แหละครับบ้านหลังนี้ครับผมบ้านหลังนี้ใครสนใจครับมีการเปลี่ยนแปลงห้องได้อาจจะเป็นเพิ่มเติมห้องก็ได้เพิ่มเติมเป็น4ห้องนอนก็ได้บ้านหลังนี้ เพิ่มเติมเป็น4ห้องนอนสวยๆหรือว่าใครอยากเพิ่มเติมครัวหลังบ้านก็มีครับช่างกวางจะพาไปส่งบ้านกันไหนนะครับหรือว่าพาไปอัปเดตบ้านที่ไหนบ้านหลังนี้ถูกใจไหม ถ้าถูกใจโทรมาหาช่างกวางได้เลยฝากติดตามช่างกวางสร้างบ้านรีวิวบ้านครับผมฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ